อ่าอ่า อ่า เดี๋ยวเดินไปดูครับ มันมีร่องรอย พูดไหม
ได้ก่อน อ๋ออันนี้ก็ได้ได้ค่ะพี่
ได้ได้
อ่าเป็นลักษณะบอกทิศทางเนาะ
ครับ
ตอนนี้คนย้ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ต้องหานะครับ ออกจากพื้นที่ก่อนนะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงไหม สามโมงครึ่ง ผู้ต้องหาออกจากนอกพื้นที่นะครับ เพื่อไปส่งดำเนินคดีนะครับ ได้เลี้ยงหา
วางนี่ วางมีด นี่อยู่ไหน
นี่นี่ผมยึดแล้ว นี่ครับ
กี่คน
อยู่ที่ไหนแล้ว
หินดาครับ
หินด้าน
อยู่เฉยๆนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยครับ อย่าสู้นะครับ
ไม่สู้ครับไม่สู้ครับ
ผมยาว ทั้งของก็บอกเลย
อีกคนลงของเล็กครับ
ของเล็ก ฟูฟ้านี่อยู่ที่ไหน
อยู่หินดาล่าง
อยู่หินดาดล่างรู้จักบ้านเขาเปล่า
มันก็มันก็ คือคือเห็นตัวก่อนนี้คือไม่ทำอะไรมันเขาบอกนี้ครับ
แล้วไปยืมปืนเขาเนี่ยไม่ได้ไปเอาที่บ้านเขาเลย
ไม่ใช่ครับ ลูกเขาเขาบอกว่าซ่อนไว้ ผมก็ไปเอามา
อ๋อเขาบอกว่าซ่อนไว้แล้วไปเอามา
ครับผม
ทั้งของก็บอกเลย ก็บอกไป นี่ก็บอกของใคร
อีกคนก็ เขาใช้อยู่ตรงนี้เลยครับ
ไปใช้อยู่ตรงนี้
เขาใครไม่รู้
อ้าวแล้วเอาไปได้ไง
แต่ว่าเวลาเอาไปนี่เอาไปใช้กัน
ได้ได้ทุกคน
ครับผม
ได้
พวกผมก็ผมก็มาทำกระโตก็พอดี ผมก็มาทำกระโตก็พอดี ผมก็ยืม
กระต๊อบไหน
กระต๊อบตัวอย่างครับ ก็มีความ
ตอบ ว่า
ครับผม ที่มาช่วยทำกระต๊อบ งานว่างมาหนึ่งครับนั่นแหละผู้บุกกับว่ากินข้าวกินปลาเสร็จแล้วครับ
ถ่ายเสร็จยัง
ครับ
อันนี้ถ่ายเสร็จ
ผมถ่ายด้วย